นะครับ วันนี้พาเจ้าแพร นะครับเดี๋ยวจะไปเอา ยางรถยนต์เดี๋ยววันนี้เราจะปลูก ผักบุ้งแก้วนะครับแต่ว่าเราจะไปเอายาง รถยนต์ก่อนนะครับ แพรผู้ เดี๋ยว ไปหาผ้ามาก่อน ผ้ามาเช็ดรถ นะครับเดี๋ยวไปสลิง เดี๋ยวไปเอายางรถยนต์กันครับโอเคครับ ถือ จะไปไหน ครับวันนี้เราจะไปซื้อยาง รถยนต์กันนะครับขึ้นรถ เดี๋ยวจะไปดูยางรถยนต์ เราจะไปไหนกันครับหันหน้ามาหากูก่อน เดี๋ยวเราจะไปซื้อยางรถยนต์ เอามาทำอะไรครับ เอามาทำ อะไร
ตอบเองตอบเอง
เอามาปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งแก้ว ไปหน้า นี่ ร้านอะไรครับ พี เอส เค การยางนะครับ เพื่อที่จะซื้อยาง เก่าเอาไปทำอะไรครับ เอาไปปลูกผักบุ้งแก้ว หลังบ้านนะครับ มากับใครครับ เตยผู้ไปซื้อที่ตักปลาแล้วไม่ถึงที่ไม่ถึง ที่ตักปลา นี่นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเลือกเอา เดี๋ยวเราให้ลูกสาวเขายก ลูกสาวเขายกไหว ยกขึ้นรถเลย นะครับตอนนี้ก็กำลังยก ยางรถยนต์ขึ้นรถนะครับ มันมะมะ สรุปว่ามันจะ ไว้เงี้ย มันจะได้ไปกี่อันเนี่ยมันจะได้ไปถึงสี่เส้นไหมเนี่ย <laughs> นึกว่าจะที่ไหนหลาย
ยังไงเข้าไป
<laughs> ก็จะว่า เออ
แปลงก็ได้ปะ
ฮะ เออได้ได้ มันใส่อีกข้างหนึ่งมั้ง
ไปใส่ปลาไปใส่บ่อปลา
บอไปปลูกผักบุ้ง ผักผักบุ้งแก้ว บอ ว่าที่เอาว่าที่หายางอันนั้นไปลงอันนั้นอยู่ นี่นะครับ ขัดไว้นะครับ เดี๋ยวรถปิกอัพมาใส่นะครับ ยางรถยนต์นะครับ เดี๋ยวลองก่อน นี่มาเช็ด มือกับข้าง ดู จะไปได้กี่เส้นครับ กะว่าจะได้สักยี่สิบเส้นแม่งได้สิบเส้น เอาผ้ามาเช็ด เดี๋ยวให้มึงนั่ง อันนั้นเข้ามาทำอะไรครับ อยู่หันมานี่ มาทำอะไร มีประโยชน์ เหมือนจะมีแต่ไม่มี อันอันนี้เจ้าของร้าน นะครับ กันมี กำลังจะกลับบ้านครับ หลังจากซื้อยางเก่ามา ข้างหลังเหมือนจะมีประโยชน์ครับไม่มีอะไร ตรงไหน เนี่ย ของเต็มรถ
เฮ้ย
ทำให้สุดครับดู หลังจากที่มาคนละเส้นยกมาถ้าจะยกไหว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยก่อนเดี๋ยวว่าไม่มีน้ำใจ ไปเอาอย่างเก่ามา เอามาทำอะไรครับ จะมา ปลูกผักบุ้ง เอามานี่ นะครับเขาอยู่นู้นครับ เขียนมาแล้วครับสองคน นะครับครับเดี๋ยวเราจะเรียงเพื่อที่จะ ลงผักบุ้งแก้วนะครับ วิธีการเรียงก็คือจะเรียง น่าจะสี่แถว สามแถว สามแถว ปกติกล้องอะมันต้องเดินตามนะ
อย่าแซว
แล้วก็อันนี้อันอันนี้นี่ เออนั่นแหละเอาวางเรียง อะไร นี่เรียงวางผักบุ้งแก้ว ไม่แต่ว่ามันชิดไปป่ะ แล้วก็ไปนู่นเลย ดูน้องแพรนะครับดูนะผู้ไม่เคย ทำงานลำบากตากตำ จากที่เราเรียง ผ้าเรียง ล้อยางรถยนต์เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ไปซื้อ ผ้ายางมา เพื่อที่จะมาประคองไหนครับ แล้วก็เอาดินใส่ นะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันออกนะครับ แล้วเราก็จะเอาผักบุ้งแก้วมาลง
ด้านเขาถอนขึ้นทั้งหากเลยเป็นบ่อน
นะครับ ถอนหยัง
บุ้งแก้ว
ตัดเอาตัว
ตัดที่ถอน
ตัด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะตัด
หากน่าจะได้
ตอนนี้กำลังตัดนะครับ ตัดผ้ายางนะครับ เพื่อที่จะมาทำอะไรครับ
เอาลงเอาลงเอาเอาวางลง
เพื่อที่จะมาลองลองก้นนะครับเนี่ยครับ ลองก้นแล้วก็เอาดินใส่ นะครับดินใส่แล้วก็น้ำใส่นะครับนี่นะครับ นี่ เอาดินใส่แล้วก็เอาน้ำใส่นะครับ เพื่อที่จะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะเอาเม็ด ผักบุ้งมาโรยนะครับ โอเคนะครับ ดูเวลาพับครับพับก็ใส่เข้าไปข้างในนี้นะ นี่นะครับ
เบิ่งหัวมุมมัน
นี่นะครับ วิธีการพับ
นี่เห็นบ่
ครับใส่เข้าไปข้างในมุมแล้วดูอันนี้ก็ อันนี้คุณหมวยนะครับ คุณหมวยก็พับ
ตัดตัดจังไหน
เข้าไปข้างใน อันเดียวแหละ นี่นะครับ
เวลาตัดเอาผัก ผักลงดีๆ
อืม ดูน้องแฝดครับ ดูน้องแฝดทำ เขาดูครับตีก็ น้องแฝดกำลังทำอะไรครับ กำลังทำอะไรครับ
ทำอะไรก็ไม่รู้
<laughs> เอาถุงดำใส่รองก้น ยางรถยนต์นะครับ เพื่อที่เราจะปลูกผักบุ้งแก้ว นะครับ อันนั้นคุณหมวย นู่นนู่นนู่นอันนั้น นี่ ไปช่วยกันนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้เรากำลัง น้อง พิมพ์นะครับกำลังตักดิน ใส่ใน ยางรถยนต์นะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะเดี๋ยวเราก็ต่อไปเราก็จะเอา จะเอาเม็ดมาลงเลยบ่แม่ อยู่อยู่ใส่เม็ดมัน เอามาแล้วบ่ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาถุงมา เพื่อที่จะเพื่อที่จะหว่านเมล็ดมันจะโรย เมล็ดผักบุ้งครับดูผักบุ้ง นี่นะครับ เมล็ดผักบุ้ง โรยลงไปเลยนะครับ หลุมละยี่สิบ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับเราก็ ฝากช่องติ๊กคนบ้านๆนะครับ
กูไปสามสิบแล้วนะ
อันนี้น้องน้องแฝด ผู้ที่อันนี้อันนี้อันนี้น้องพิมพ์นะครับ ผู้เออเอออันนี้
เฮ้ย
ผู้มีสติสัมปชัญญะเมื่อไหร่ครับน้องพิมพ์ <laughs> ครับฝากติดตามช่องติ๊กคนบ้านๆด้วยนะครับ วันนี้เรามากับคุณหมวย กดกดอะไรนะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ
<laughs> โอเคครับ